บางทีเราก็อยากจะมีวันง่ายๆ สบายๆ ที่เราจะสามารถใส่ตังค์ใส่มือถือใส่อะไรไปได้หมด แล้วพกกระเป๋าแค่ใบเล็กใบจิ๋วใบเดียว นี่เลยค่ะกระเป๋าคล้องแขนอย่างนี้ของ Westbronco คือเขาเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ที่สามารถที่จะคล้องแขนพกพาไปไหนก็ได้ได้ทุกที่ แล้วขนาดเนี่ยซิมบอกเลยว่าใส่ Pro Max ได้ อันนี้ของซิมมือถือเนี่ยจะเป็นขนาดเท่าๆกันกับ Pro Max นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซิมก็เลยบอกว่าใส่ Pro Max ได้ แล้วข้างในที่ซิมบอกว่าเขาเป็นกระเป๋าสตางค์เพราะว่าเขาใส่บัตรได้แบบนี้เลย ถ้าเกิดเรามีธนบัตรกี่ใบเขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้เราแบบนี้เป็น feel กระเป๋าตังค์แต่ทำไมเขาถึงทำกระเป๋าตังค์มาเป็นผ้าแบบนี้ทุกคน เพราะว่าผ้าแบบนี้เนี่ยของ Westbronco เขาจะกันน้ำแล้วเขาก็มีช่องให้เราเก็บของอย่างนี้ด้วยกระจุงกระจิงนะคะ ไม่ว่าเราจะเก็บเป็นแบบสายชาร์จหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นของอะไรกุ๊กกุ๊กกิ้งกิ้งเล็กๆน้อยๆเป็นกิ๊บเป็นลิปอะไรก็คือสามารถที่จะเก็บได้เหมือนกัน แล้วช่องตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีขนาดประมาณนึงเลยนะ ที่เราสามารถที่จะใส่มือถือไปได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะไม่ใส่มือถือเนี่ยเราก็สามารถใส่ของอย่างอื่นได้เหมือนกันเพราะว่ากระเป๋าเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบทำมาเล็กแต่ฟังก์ชันแล้วก็ใส่ของได้จริง แล้วหนำซ้ำนะคะ ช่องข้างหลังของเขาก็มีที่ให้เราใส่บัตรเหมือนกันนี่ที่คล้องแขนเขามาคล้องแบบหนาๆอย่างนี้เลย แล้วที่คล้องเขามาเป็นแบบอย่างดีนะคะ ไม่หลุดง่ายแล้วก็คล้องได้เต็มแขนไม่เจ็บแขนด้วยรวมๆแล้วนะคะกระเป๋าสตางค์ Westbronco รุ่นคล้องแขนรุ่นนี้นะคะซิมบอกเลยว่าเลิศเลยล่ะแล้วสีที่ซิมถืออยู่เนี่ยคือสีขาวนะคะ สี white นั่นเองใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดตะกร้าได้เลย สิบแปด เก้าไว้ให้แล้วกดตะกร้าจากคลิปซิมนะคะ ได้ของตรงปกของแท้แน่นอนส่งตรงจากบริษัท Westbronco เลยครับ